ใช่
มีคนเคยทักนะว่าตุ๊กนี่เป็นลูกพี่หรือเปล่า
ไม่ใช่
พี่เสียใจมากเลยอะ
ไม่ใช่ เมื่อไหร่ทักว่าตุ๊กเป็นลูกพี่เหว่งจะบ้าเหรอ
คือแบบมีเคยมีเพราะตุ๊กตัวเล็กไงเขาเห็นแวบๆไงแต่พอเห็นหน้าจริงๆเขาบอกอ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่
ตอนนี้เรากำลังขับรถไปที่สีลมนะครับ ผมจะไปทำรอยสิวต่อ ผมทำไปแล้วห้าครั้งจนหมอว่าแล้วเนี่ย หมอบอกว่าพี่ถ้าพี่แบบอย่างนี้นะ พี่เมื่อไหร่จะเสร็จ มันต้องสิบครั้งนะ ลูกๆไม่อยู่นะครับ วันนี้เราลูกๆเรากำลังถูกน้านาวพาไปที่สามพราน
มีแนะนำโรงเรียนไหมคะแม่ตุ๊ก
มีครับแนะนำโรงเรียนนี่ผมแนะนำอย่างนี้ดีกว่าสำหรับเรานี่เราเลือกโรงเรียนใกล้บ้านที่เป็นระยะทางที่เราเดินทางแบบไม่ไกลเกินไป
อยู่แถวไหน
ใช้เวลาผมใช้เวลาขับรถพาลูกไปโรงเรียนประมาณยี่สิบกว่านาที
ใช่
ซึ่งก็ถือว่าโอเคนะ
แต่บ้านเราอ่ะจะเน้นว่าใกล้บ้านก่อน ดูว่าแนวทางการสอนเขาเหมาะกับตัวลูกของเราหรือเปล่าแล้วเหมาะกับครอบครัวของเราหรือเปล่านะคะ
อืม ใช่ เอาแบบที่เราจ่ายได้ไม่แพงเกิน่
ใช
ไป โรงเรียนดูโอเคมีคุณภาพ
จินเรียนที่ไหนคะ
จินเรียนที่โรงเรียนสาธิตคริสเตียนครับ เรียนนี้กำลังจะเข้าแล้วครับ น่าจะไปโรงเรียนเดียวกันนี่แหละครับ
ตอนนี้ตุ๊กก็สอนงูปลาปลาให้ลูกที่บ้านไป
สอนแค่นี้เหรองูกับปลาปลาเนี่ยนะ
มาสิคุณตุ๊กจะหัดขับรถอีกไหมคะ
เอาจริงๆตุ๊กขับเป็นอยู่แล้วนะ แต่เพราะว่าพอตุ๊กมาจีบผมแล้วก็ได้ผมเป็นแฟนเนี่ย
ตุ๊กขับเป็นแต่จริงๆเอ้ย
ตุ๊กก็เริ่มที่จะปล่อยให้ผมอ่ะขับแทน แล้วก็ไม่ยอมขับอีกเลย
คือคนบางคนก็ไม่ได้เกิดมาเพื่อขับรถไงคะ คือตุ๊กอะขับรถได้จริงๆตุ๊กขับรถได้แต่ว่าตุ๊ก
ขับรถได้แต่ตุ๊กแค่ขาไม่ถึงเกียร์เอ้ยขาไม่ถึงคันเร่ง
ตุ๊กเป็นคน ไม่ใช่เลย แต่แต่ว่า
นี่มีหลายคนนะ หลายคนใน YouTube อาจจะเข้าใจว่าเราทะเลาะกันในคลิปเมื่อวานนี้มีหลายคอมเมนต์ที่บอกว่าสามีสอน อันนั้นก็อาจจะเป็นเรื่องจริงที่มีความฉุนเฉียวเกิดขึ้นหมายถึงคู่อื่นนะ ผมไม่ใช่ ผมไม่ได้ฉุนเฉียว มันเป็นเป็น acting แล้วจริงแล้วก็
เป็น acting
<laughs> acting
ไม่คือพี่เหว่งเขาจะเป็นคนพูดเสียงดังอยู่แล้ว แล้วก็เป็นคนชอบล้อเล่น
หลายคนนึกว่าเราทะเลาะกัน
ชอบโวยวาย แต่ว่าเขาไม่ได้เขาไม่ได้จริงจังอ่ะ ไม่ได้ซีเรียส
อย่าเข้าใจอย่างนั้นนะครับอืม
ถ้าทะเลาะกันจริงจะแบบปิดมือถือแล้วบอกอย่าถ่ายอะไรอย่างงี้
ใช่ แล้วเราก็คงไม่ตัดคลิปลงมาให้ทุกคนได้ดูหรอกครับว่าเราทะเลาะกันยังไงบ้างนะครับ
ใช่ ร้านกาแฟข้างหน้าอร่อยนะคะ
อะไรฮะ
ร้าน ร้านกาแฟข้างหน้าอร่อยนะคะ แสดงว่าเขารู้เราอยู่ตรงไหน
ไม่ใช่ เขารู้ว่าเราอยู่ไหนได้ยังไง
ร้านกาแฟข้างหน้าอร่อยนะคะ
ข้างหน้าไหนครับ ผมเริ่มสับสนแล้วนะครับ เนี่ย
แม่ตุ๊กกับพ่อเหว่งอายุเท่าไหร่แล้วคะ
ผมกำลังจะสี่สิบสามนะครับ ส่วนตุ๊กก็สี่สิบแล้วครับ
สี่สิบ
ตุ๊กนี่แก่แล้วนะ แต่ว่าตุ๊กก็เป็นคนที่หน้าตาค่อนข้างจะอ่อนเยาว์พอเดินคู่กันก็เหมือนพ่อกับลูก
แล้ว น่าเกลียดไม่ใช่
มีคนเคยทักนะว่าตุ๊กนี่เป็นลูกพี่หรือเปล่า
ไม่ใช่
พี่เสียใจมากเลยอะ
ไม่ใช่ เมื่อไหร่ทักว่าตุ๊กเป็นลูกพี่เหว่งจะบ้าเหรอ
คือแบบมีเคยมีเพราะตุ๊กตัวเล็กไง เขาเห็นแวบๆไง แต่พอเห็นหน้าจริงๆเขาบอกอ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่เลย
ผมก็แบบว่าเฮ้ยทำไมแบบเราดูแก่ขนาดนั้นเลยเหรอ แค่หนวดงอกหัวงอกแค่นี้เอง
ไม่ใช่แล้วแหละแม่ตุ๊กพ่อเหว่งจะมีน้องอีกไหมคะ
ไม่มีแล้วครับ เราอายุเยอะแล้วครับ เดี๋ยวมีแล้วเดี๋ยวลูกโตไม่ทันใช้ อีกอย่างหนึ่งคือตุ๊กอะล่าสุดที่หมอบอกตุ๊กอะคือมดลูกตุ๊กอะมันไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่แล้ว
มดลูกแก่หมอ
ใช่ มดลูกแก่กว่าหน้าตุ๊กแล้วอะ
มดลูกแก่ไปแล้วนะคะ มีก็จะเป็นอันตรายได้
ใช่
ชอบเมนูในร้านมากค่ะ อร่อยมาก คิดถึงอยากไปอีกขอบคุณค่ะแม่ตุ๊กครับ
ขอบคุณมากครับ
ลูกผมตอนนี้หกขวบแล้ว เอาแต่ใจมาก ผมไม่ตามใจนะครับ ทีนี้ผมกลัวเขาจะเก็บกด ผมพยายามอธิบายด้วยเหตุผลแต่ไม่สำเร็จผมต้องทำยังไง
เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเอาจริงๆแล้วถ้าเราพยายามสอนแล้วอะไรแล้วเนี่ยด้วยเหตุผลเหตุผลจริงๆนะที่ไม่ใช่ความรุนแรงแต่บางทีเราก็ต้องมีลูกหนักบ้างอะเอาจริงแล้วอะในมุมของเรานะผมเนี่ยโดนแม่เลี้ยงมาด้วยความเรียกว่าดุดันมากแม่ผมเป็นคนดุดันมากเลี้ยงมาด้วยความโหดโหดมากซึ่งถ้าเราไม่เจอความโหดของแม่เราก็อาจจะเอาเราไม่อยู่เหมือนกันเพราะเราก็เป็นตัวแสบคราวนี้แต่ละพื้นฐานแต่ละครอบครัวคิดว่าไม่เหมือนกันนะเราก็ต้องคงต้องสังเกตลูกเราว่าลูกเราเนี่ยเกิดมาเนี่ยเขาเป็นแบบไหนเป็น
มากค่ะ
type ไหนเราเชื่อว่าลูกแต่ละคนเด็กแต่ละคนมีนิสัยไม่เหมือนกันตั้งแต่เกิดแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องสังเกตลูกเราด้วยว่าเขาควรจะได้รับการดูแลแบบไหนอันนี้ต้องปรึกษาหมออาจจะดีกว่านะปรึกษาเราอาจจะเดี๋ยวตอบผิดอีกอะเอ๊ะวันนี้เรามีสาระไปป่ะเนี่ย
อืม มีคนถามว่าน้านาวเป็นน้องแม่ตุ๊กกี่ปีเจ็ดปีค่ะนาวเป็นน้องเจ็ดปีอาทิตย์ที่แล้วแวะไปที่ร้านสามพรานแม่ตุ๊กสวยแม่ตุ๊กสวยเออขอบคุณนะคะ แม่ตุ๊กสวยน่ารักเลยนี่รักมากตอนท้องคุยภาษาอังกฤษหรือเปล่าถึงเก่งขนาดนี้ไม่ได้คุยเลยค่ะ
เฮ้ยชมผมนี่ครับ อันนี้เขาพูดเล่นหรือเปล่า เขาพูดเล่นหรือเปล่าตุ๊กแล้วจะตอนคุยภาษาอังกฤษแล้วจะเป็นจากในท้องมาได้ยังไง
อ๋อเหรอ ไม่รู้ทำไมหน้าพ่อเหว่งดำ
ผิวเสียหมดแล้วเนี่ยดำเพราะว่าขับรถเยอะครับแดดมันสะท้อนเราก็เนี่ยมือดำแต่จริงเราตัวขาวนะเด็กๆไปสามพรานนะครับ
พี่เหว่งขอเพลงพี่ต้อมเรนโบว์หน่อยค่ะ
เอาอีกแล้วไม่อยากจะโชว์เลยเดี๋ยวคนก็ปิดหนีกันเนี่ยตอนนี้มีดูอยู่ตั้งพันหกเกิดร้องร้องเป็นโบเหลือสองร้อยพี่พี่เศร้าเลยนะคืนนี้พี่นอนไม่หลับเลยนะ
แป๊บเดียวตูอยากฟัง
หลับตาด้วยนะครับก่อนจะฟังเพลงนี้นึกถึงคุณต้อมเรนโบว์ไว้ ใคร คนนั้นเขาทำใจเธอให้เปลี่ยนเปลี่ยนแต่ไป จากใจ เพราะใจเธอทำให้เศร้าฝากความจริง ฝากไป
เฮ้ย
ของใจใครคนหนึ่ง
อุ้ยตายเหลือลดเหลือหนึ่งจุดห้าแล้วอะ
เฮ้ยนิดเดียว เฮ้ยอย่าเพิ่งออกกันสิ เฮ้ยท่อนสร้อยมาแล้ว
หนึ่งจุดสี่
หากไปดีมีเฮ้ยรีบเข้ามาเร็ว
อ๋อคนดูน้อยลง
มันคงแน่นอนบอกแล้วปิด ไม่ร้องแล้ว เห็นไหมพอร้องเพลงปุ๊บคนออกกันหมดเลยตุ๊กพี่บอกตุ๊กแล้วที่หลังอย่ามาชวนแบบนี้นะเสียเซลล์หมดเลยเนี่ยเอาเพลงบิลลี่โอแกนได้ไหม
ไม่เอาก็ตุ๊กอยากฟังอ่ะ ต่อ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  บิลลี่โอเคอะไรคะ
พูดเล่นเดี๋ยวเขายิ่งออกไปกันใหญ่เลย
พี่เห็นได้ซื้อเครื่องสำอางและกระเป๋าให้พี่ตุ๊กหรือยังคะ
ไม่ซื้อบอกแล้วไงในคลิปนั้นก็บอกแล้วซื้อบอกว่าซื้อได้เราซื้อได้หมดเลยแต่เราไม่ซื้ออยากซื้ออยากมีอยากได้ก็เก็บตังค์หาเองสิครับ
อะไรจริงๆแล้วมันควรจะต้องมีของขวัญบ้างเนาะ
แล้วมันทำไมต้องเป็นของขวัญที่เป็นกระเป๋าแบรนด์เนมอย่างนั้นด้วยอ่ะ
ตุ๊กไม่ได้อยากได้กระเป๋าตุ๊กไม่อยากได้เครื่องสำอางแต่ว่าจริงๆเราก็อยากได้
เดี๋ยวพี่ซื้อข้าวตัวกินอ่ะเย็นนี้
อะไรนะ จริงๆแล้วว่าสิ่งที่ตุ๊กอยากได้จากพี่เหว่งตุ๊กได้มาแล้ว
ก็ได้ตัวพี่นี่ไงก็ได้ตัวพี่นี่ไง
ไม่ใช่ <laughs> ใช่ ตุ๊กอยากได้เวลาตุ๊กอยากได้เวลามากขึ้นอยากได้เวลา
อ๋อเหรอโอเคโอเคโอเค
แม่ตุ๊กกับพ่อเหว่งเติมความรักกันยังไงล่ะคะขอแนวทางที่บ้านพักนี้จืดจางกันเหลือเกิน
แนะนำให้กอดกันเยอะๆครับหอมกันกอดกันก็เป็นเรื่องสิ่งที่ดีนะเราก็เมื่อก่อนเราก็เขินอายนะผมเองก็ไม่ค่อยกอดพ่อกอดแม่หรอกจริงพอคุยกันก็กอดกันมากขึ้นก็รู้สึกดีนะทำไมเรากอดลูกเราได้แล้วทำไมเราจะกอดเมียเราไม่ได้ตอนนี้ขอโทษนะครับพอกอดทีปุ๊บจะแกะออกได้ยากนะครับเนี่ย
ก็มันเราก็ไม่ค่อยได้กอดกัน อะไรอะไรอย่างเวอ น้องๆสองคนติดมือถือยังไงกันบ้างไหมครับ มีวิธีจัดการยังไงครับช่วยแชร์หน่อย
ชอบดูการ์ตูนครับชอบดูการ์ตูนใน YouTube ครับแต่เราก็ต้องคอยดูแลนะครับว่าคอนเทนต์ที่ลูกเราจะดูอ่ะมันเป็นแบบไหนนะครับการ์ตูนที่ดูเนี่ยมีความรุนแรงแค่ไหนนะครับแล้วก็เวลาที่เราจะให้เขาดูมีแค่ไหนนะครับ
ใช่ครับดูการ์ตูนนะ จำกัดเวลานิดนึง มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มันมีอะไรนะ โมโมอ่ะอุ้ยน่ากลัว
โอ้ยอันนั้นไม่ไม่ยังไม่ถึงมือลูกเราหรอกแต่เราก็ต้องระวังไว้
แม่ตุ๊กทำหมันยังคะ
ยังไม่ทำครับอย่าพูดเรื่องนี้ครับเดี๋ยวเขาบังคับให้ผมไปทำอีกครับกลัวครับกลัวเข็มครับกลัวโดนเอ่อของแหลมทิ่มเข้าไปที่บูบอลของผมนะครับ
เอ้ย
ผมไม่ต้องการครับผมกลัวครับ
บูบอลคืออะไร
<laughs> บู บูบอก็เป็นอาการหนึ่งของผู้ชายอ่ะไปดูในเทพลีลากันนะอธิบายละเอียด
บลูบอลเหรอ
ใช่
คืออาการอะไรอะไข่ดันเหรอ
no ball ก็คือลูกกลมๆนะครับสองลูกนะครับบูก็คืออาการที่อั้นครับมันเป็นศัพท์เทคนิคตุ๊ก
นี่เราคุยอะไรกัน อ่ะเดี๋ยวไปดูในเทพลีลาค่ะ
ไม่ได้ทะลึ่งนะ
น้องสามขวบไปโรงเรียนกลับบ้านมาจะมีคำพูดแปลกๆมึงมึงกู
เช่นอะไรครับ หืม
ตีตาย เริ่มด่ามีคำพูดแปลกๆพอเตือนเขาก็ไม่พูดแต่มีหลุดมาบ่อย
โอ้ต้องต้องระวังนะครับต้องระวัง ถ้าเป็นผมนะผมก็ต้องรู้ต้องไปสืบหาก่อนว่าต้นตอนั้นมาจากไหนน่าจะเป็นเพื่อนเขาหรือเปล่า
น่าจะ
คือเราไม่รู้ไงว่าเพื่อนของลูกเราเนี่ยอยู่ในสภาพ
วัยไหน
แวดล้อมแบบไหนติดมาแบบไหนเพราะฉะนั้นถ้าเขามาพูดกับเป็นเพื่อนกันเงี้ยแน่นอนก็ติดกันมาอยู่แล้วต้องระวังแต่
เอ๊ะ พี่จินเคยเป็นไหมคะรับมือยังไง
ไม่เป็นครับ
เรนนี่มีนะ
เรนนี่มีบ้างที่บางทีเราหลุดคำตัวผมนี่แหละหลุดคำหยาบออกมาแล้วเรนนี่ก็พูดซึ่งเราก็ต้องระวังมากแต่จินไม่เคยเลยจินเหมือนแยกแยะออกเลยอะว่าแบบคำนี้เขาจะไม่พูดนะ
อยู่กันมากี่ปีแล้วคะ อบอุ่นจัง
อยู่กันมาตั้งนานแล้วเราอยู่กันมาประมาณแปดเกือบแปดปีแล้ว
เก้าป่ะ
เฮ้ยเราอยู่กันมาจะเก้าปีแล้วเหรอ
แปดเลยเก้า
เฮ้ยทำไมมันไวงี้ เฮ้ยนี่พี่มีความสุขจนพี่รู้สึกว่าเวลามันเร็วเว้ยขับรถเร็วไปไหนวะเฮ้ย
เร็วจริงตกใจเลยเลยอ่ะ
หงุดหงิดเลยใจเย็นไว้เวง อ่ะต่อครับ
พ่อเหว่งกับแม่ตุ๊กทำธุรกิจอะไรกันบ้างคะ
ตอนนี้ทำร้านอาหารที่สามพรานนะครับก็เป็นธุรกิจครอบครัวทางฝั่งตุ๊กแล้วกัน Little Monster ก็เป็นเรียกว่าเป็นธุรกิจได้เพราะเป็นบริษัทแล้วเราก็มีน้องๆทำงานกันเยอะแล้วก็มี
Product
product ออกมา
ใหม่ๆออกมา
มีช่องเด็กออกมานะครับทำเพจ
ช่อง Little Monster Kids
โปรโมทเทพลีลาด้วยเพจเทพลีลานะครับเดี๋ยวเติร์ดมันว่าเอาหาว่าแบบพูดแต่เรื่องของตัวเองเฮ้ยเติร์ดพูดแล้วนะเว้ย
แล้วก็เพจเทพลีลา พี่ได้วางแผนจะให้น้องเรียนพิเศษไหม เรียนเกี่ยวกับอะไรครับ
เรียนในสิ่งที่เขาชอบครับถ้าเรียนพิเศษประเภทแบบเลขฟิสิกส์อะไรพวกนี้มันไม่ถึงเวลาสำหรับเรานะเราคิดว่าถ้าเขาชอบเรียนศิลปะเราส่งเสริมได้คือเขาชอบอะไรส่งเสริมอย่างนั้นเราไม่ได้เป็นเรื่องวิชาการขนาดนั้นนะ
แบบมีอะไรจะเล่าไหม
เรื่องอะไรครับ
เขาอยากฟังเรื่องตลก
เรื่องตลกเหรอครับกลัวไม่ตลกกันสิครับ เรื่องตลกมันไม่ได้เกิดขึ้นมาอยู่ๆจะเล่าก็ได้นะครับมันอยู่ที่เหตุการณ์ครับ
จริงๆอ่ะพี่เหว่งอ่ะเป็นคนตลกมากเลยนะ คือเมื่อก่อนจะตลกกว่านี้อีกค่ะ แต่ว่าพอทำงานหนักมีลูกเนี่ยความตลก
แต่งงาน
อะไร แต่งงานแล้วไม่ตลกเหรอ
ไม่ค่อยตลก
เอ้า
เครียด
อะไรตรงเนี้ยนะ
ไม่ใช่เพราะตุ๊กแต่มันเป็นความภาระรับผิดชอบที่เราต้องดูแลครอบครัว
อ๋อใช่ใช่ใช่ คือมันก็จะมีความเครียดเกิดขึ้นก็จะตลกน้อยลง
ใช่
พี่เหว่งจะทำหนังอีกไหมรอติดตาม
ไม่ทำแล้วครับพอแล้วครับเก้าสตาร์เรื่องเดียวก็เป็นลมแล้วครับโดนไปห้าปีนะครับตอนนี้ผมกำลังจะทำโปรเจกต์ใหม่นะครับหวังว่าทุกคนจะติดตามนะครับเป็นจะเรียกว่าแอนิเมชันซีรีส์ของ Little Monster ก็ไม่เชิงนะครับเพราะอยู่ในขั้น
อ๋อ
Develop นะครับ และเราพยายามจะเอาจินกับเรนนี่มาพากย์นะครับ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะครับ ฝากทุกคนเอาใจช่วยเขาด้วยนะครับ ว่าสองตัวแสบของเราจะรอดพ้นจากการทำเสียงตัวการ์ตูนได้หรือเปล่า
แม่ตุ๊กมีอาการซึมเศร้าหลังคลอดไหมและเป็นอย่างไรจะแก้ไขยังไงพี่หนึ่งดูแลตุ๊กยังไงตอนนั้น
โอ้ย ก็ตามมีตามเกิดครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่นะ
<laughs>
เฮ้ยตอนนั้นเราเป็นเยอะนะ
เป็นเยอะเป็นเยอะเครียดเหมือนกันนะ กลับมาทำงานเหนื่อยๆก็เจอตุ๊กแบบเครียดๆแล้วก็แบบว่าเอ้ย
นั่งร้องไห้อยู่คนเดียว
คือจริงๆอยากจะพูดนะไม่เคยพูดที่ไหนเลยนะ เราก็คิดว่าแบบตายแล้วเมียเราจะเป็นบ้าหรือเปล่า
อะไรอะไรพูดอะไร ตอนนั้นเครียดมากซึมเศร้านี่ก็มองฟ้าก็ร้องไห้ตลอดก็
อืม ใช่พยายามเล่นมุกก็ไม่ขำ
ใช่ไม่มีอะไรตลกเลย
ไม่มีอะไรตลกเลย ทุกอย่างมันเศร้าไปหมด
แต่ว่ามันจะดีขึ้นนะคะคือคุณหมอก็แนะนำให้คือเขาจะดูก่อนว่า stage อาการของเรามันอยู่ stage ไหนร้ายแรงแค่ไหน
อืม อืม
มันจะมีเหมือนว่าอะให้ด้วยนิสัยของเราเนี่ยออกนอกบ้านเมื่อก่อนจะออกนอกบ้านทำงานแต่เราไม่ได้ทำอะไรที่เราชอบเลยไม่ได้ออกนอกบ้านไม่ได้ทำงานเลยตัดไปหมดมันก็เลยเหมือนซึมเศร้าด้วยปรับชีวิตตัวเองไม่ได้อะปรับชีวิตตัวเองตอนนั้นไม่ได้มันตั้งรับไม่ได้
อืมใช่ อืม
ก็ค่อยๆเปลี่ยนแล้วก็พักผ่อนมากขึ้น
ผมเนี่ยพยายามไปจั๊กจี้ขาเขาตั้งนานเขาไม่มีขำเลยนะครับ
ไม่ได้ไม่ได้ขำเลย
ผมก็รู้สึกแปลกใจว่าทำไมวะ เอ๊ะเมื่อก่อนนี้โดนนี่หน่อยก็ขำแล้วทำไมซึมเศร้าแบบ <tsk> หลังคลอดนี่มันยากจังนะ พยายามเอาไม้ขนไก่ไปทิ่มขาก็ไม่เห็นมีอาการ
พี่เหว่งอย่าเวอร์พี่เหว่งไม่ได้ทำ ถ้าจริงกับเรนนี่โตแล้วจะทำ Little Monster อยู่ไหมครับเอ้ยนี่คำถามน่าสนใจ
ทำครับ Little Monster แล้วก็เอาจริงๆ
ค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นแบบเด็กๆซะเยอะใช่ไหมเป็นครอบครัวเป็นอะไรเยอะ แต่ว่ารากของมันเลยจริงๆ มันคือ character การ์ตูนที่พูดถึงครอบครัว Little Monster ที่แบบเด็กของทุกคนน่ะลูกทุกคนน่ะเพราะฉะนั้นการที่เราบอกว่าเรนนี่จินโตขึ้นเนี่ยเขาไปใช้ชีวิตของเขาที่โตขึ้นแล้วเนี่ยมันก็น่าจะมีได้แต่ว่าหลายๆคนก็อาจจะไม่ได้ตามแล้วเรื่องของเด็กๆ ก็อาจจะเป็นกลุ่มใหม่ที่มาตามมากขึ้น
อืม
ผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติ
ตุ๊กอาจจะเป็นคุณแม่วัยรุ่นก็ได้นะหมายคุณแม่ลูกวัยรุ่นอะไรอย่างงี้มีเคล็ดลับต่างๆ
ใช่ อืมอาจจะแบบมีคนอื่นมาคุยกับเรามากขึ้น เพื่อเป็นสาระความรู้มากขึ้น
อยากไป Family Garden แต่ไม่มีรถส่วนตัวพอมีวิธีไปไหม
เออรถสาธารณะเหมือนจะเป็นรถเมล์บนเส้นเพชรเกษมจำสายไม่ได้อะอะไรแปลกๆสักอะไรสักอย่างอะ เดี๋ยว
inbox inbox ไปที่ Family Garden Page ไหมคะ
inbox ไป ที่ใช่ดีกว่าครับ เดี๋ยวเราแนะนำผิดแล้วยุ่งเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายให้ มีคนถามมาว่าเราสองคนอยู่ด้วยกันได้ยังไงต่างกันสักขนาดเนี้ยคือพี่เหว่งเขาเสียงดังที่วายวายตุ๊กเสียงเบาแต่ตุ๊กก็มีความคล้ายพี่เหว่งตรงที่ตุ๊กก็เป็นคนใจร้อนนะคะ
อ้าว ถ้ามันอยู่ไม่ได้เหรอ ก็ทุกคนยังไม่เห็นตุ๊กตอนโมโหนี่ครับ ผมนี่ครับเสียงเบา
เห็นแล้วเห็นตุ๊กตอนวายวายตอนขับรถไง
แต่คุณไม่เคยเห็นตุ๊กโวยวายติดต่อกันจนเป็นชั่วโมงไงฮะ
ไม่มีมันไม่เคยขนาดนั้นเวอร์
<laughs> ขอโทษครับ ขอโทษครับ แยกออกนะครับอะไรผมพูดจริงพูดเล่นนะครับ
แต่ว่าเออแต่บางทีตุ๊กก็แยกไม่ออกนะ
ผมก็แยกไม่ออกกันครับคุณตุ๊ก อ้าว พวกเราไปก่อนนะครับ
เราต้องไปก่อนแล้วค่ะถึงแล้ว
ขอบคุณนะครับที่รับฟังของเราจนจบรายการของเราวันนี้นะครับ กราบสวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
Please subscribe here. กดทักทายตรงนี้ค่ะ บ๊ายบาย Love you.